สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเอลิเซ่ก็พาน้องเข้ามาที่งานลอยกระทงที่ในหาดนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศรอบนอก เดี๋ยวเราจะไปในงานกันนะคะ
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะทุกคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เอเดเซ่มาลอยที่หนองหานจังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคน เอเดเซ่ก็มาตั้งแต่วันเลยนะคะ มาตั้งแต่หกโมงนะคะ เพราะว่ากลัวจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ระหว่างทางเอเดเซ่ก็หาชมดูกระทงไปพลางๆก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะ ก็มาชมความสวยงามของกระทงกันก่อนค่ะทุกคนจะได้ไม่ต้องพาถือไปนะคะ เพราะว่าร้านขายกระทงมีเยอะมากค่ะทุกคนเอลิเซ่ก็พาทุกคนมาเดินช่วยเลือกซื้อหาอาหารไปนั่งทานกันนะคะทุกคนก็มาหกโมงกว่าก็เป็นเวลาที่ควรจะดินเนอร์นะคะ เอลิเซ่กับน้องเขาก็จะมาดินเนอร์กันที่ในหานวันลอยกระทงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราซื้ออาหารไปทานกันแล้วเราก็ไปทานนั่งดูนางประกวดนางนพมาศกันนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องไปหาอาหารกันก่อนนะ เมนูแรกของพวกเรานะคะทุกคนน้องเขาก็เลือกที่จะสั่งเป็นยำก่อนนะคะทุกคนเป็นยำหอยนางรมค่ะทุกคนยำหอยนางรมที่นี่นะคะพ่อค้าเขาก็ใส่ข้าวโพดด้วยนะคะทุกคนก็อร่อยไปอีกแบบนึงเนาะใส่พริกเครื่องยำพร้อมนะคะทุกคนแล้วเราไปสั่งอาหารอย่างอื่นกันต่อนะคะบาร์บีคิวที่เอเดเซ่เลือกค่ะทุกคนมีทั้งบาร์บีคิวหมูและก็ไก่นะคะและก็เบคอนนะคะเอเดเซ่ก็เลือกไป สองสามไม้ค่ะทุกคน
Radio Broadcast of Phuket Province.
I am D J Nushi from eighty-nine point seven five Radio Trip Phuket. We are great honor to be host tonight.
And I'm D J Man from eighty-eight megahertz Nice Peak Phuket เอฟ เอ็ม
ค่ะ
เอาละครับ
เอาละค่ะ วันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีการประกวดนางนพมาศแล้วก็มีการแสดงโชว์จากลูกๆหลานๆบ้านเราฝั่งราไวย์
ผมกำลังมองว่าปีนี้เขามีพวงมาลัยหรือเปล่า
หลังจากพวกเราซื้ออาหารกันมานะคะ เราก็มาจับจองหาที่นั่งนะคะ ทุกคนตรงนี้มันเป็นลานเบียร์นะคะ อยู่ตรงหน้าเวทีประกวดนางนพมาศนะคะ จับจองนั่งได้เลยค่ะ แล้วก็อาจจะสั่งเบียร์เขานิดหน่อยก็ได้นะคะ หรือว่าไม่สั่งก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถนั่งทานอาหารแล้วก็ดูชมนางนพมาศได้นะคะ เราสองคนก็มาจับจองพื้นที่นะคะ แล้วก็ทานอาหารไปด้วย แล้วก็สั่งเบียร์เขาทานไปหนึ่งเหยือกจ้ะทุกคน นั่งกันนานเกินนะคะ เราสองคนก็ออกมาเดินยืดเส้นยืดสายนะคะ มาชมสินค้าแล้วก็มาชมซุ้มต่างๆที่เขามีการจัดสินค้าและก็การขายสินค้า แล้วเอลิเซ่กับน้องเขานะคะ ก็แวะร้านนี้เป็นร้านแรกนะคะ มาทำถ่ายคลิปนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน paint เล็บ paint มือนะคะ ทุกคน paint ตามตัวอย่างเนี้ยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ paint แล้วก็อยู่ได้เป็นเดือนนะคะ ทุกคน สีเขาก็ทนทานอยู่นะ
ขอบคุณนะครับ
เอาสักรูปไหม
<laughs> สักรูปไหม คนสวยเห็นไหมปิดหน้าก็ยังบอกว่าสวยเลยอะ <laughs> เออเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เลยเลย นี่นี่เอาไหมนี่เนี่ยไอ้ไข่วัดเจดีย์เลย
ชอบร้านนี้มากเลยค่ะ เพราะว่ามีช่างวาดรูปนะคะ มาตั้งซุ้มเล็กๆ มาวาดรูปเป็นการ์ตูนล้อเลียนให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยที่อยากจะถ่ายรูปแล้วก็วาดรูปนะคะทุกคน แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะทุกคน เอลิเซ่นั้นก็อยากจะวาดอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดวาดก็มีคนเดียวเนาะ เพราะว่าคุณแฟนนั้นยังไม่กลับมานะคะทุกคน
You know that ประเภทความสวยงาม
เราสองคนก็จะยิงปืนกันค่ะทุกคน มาลุ้นประลองฝีมือกันซิเราจะมีความสามารถที่จะยิงกระสอบทรายเล็กๆนั้นลงได้หรือเปล่านะคะ น้องเขาก็เริ่มก่อนนะคะ หนึ่งเกมก็ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้น้องเขาเริ่มก่อนเนาะว่าน้องจะยิงการ์ตูนหล่นลงไปสักตัวหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมกันจ้าและแล้วก็ถึงคิวของเอลิเซ่นะคะ เรามาดูกันว่าเอลิเซ่นั้นจะใช้ปืนแล้วก็ยิงตัวตุ๊กตาหล่นลงมาหรือเปล่านะคะ มาลุ้นด้วยกันค่ะทุกคน เป็นการยิงปืนครั้งแรกของเอลิเซ่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า จะได้อะไรกลับบ้านบ้าง
Oh, you stitch up a lot of torn hearts, and you leave them better by far, because kindness heals. How's it that you're real? You're easy to You're easy to love. Everyone feels warm round you because you're easy to love. You're easy to love. If you were ice cream, I'd scoop you up. And that's all because you're easy to love.
เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งยิงก่อนนะ โอเค
You're easy to love. You're easy to love. Everyone feels warm round you because you're easy to love. You're easy to love. If you were ice cream, I'd scoop you up. And that's all because you're easy to love.
คนเยอะมากทุกคน คืนวันลอยกระทงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ งานวันลอยกระทงที่ในหานนะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ คนหลั่งไหลมาจากไหนก็ไม่รู้ทุกคนเต็มไปหมดเลย
เดียซื้ออะไรคะ อ๋อปู ข้าวเกรียบเหรอะคะ
น้องเขาซื้อข้าวเกรียบอ่าวโปงนะคะ ตอนที่ซื้อมาก็เป็นแผ่นสวยอยู่หรอก แต่เดินไปเดินมาทุกคนไงมันเป็นแบบนี้ซะแล้วก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าคนมันเยอะ เดินเบียดเดินเสียดกันก็กระแทกกับถุงของน้องเขานะคะ ก็เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่มีความสวยงามแล้วก็เอาเข้าปากเคี้ยวอย่างเดียวเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเอลิเซ่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามให้กับเอลิเซ่ด้วยนะคะ เอลิเซ่พาทุกคนมาเที่ยวที่งานลอยกระทงที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ คลิปนี้เอลิเซ่ขอตัวลาไปก่อนจ้า เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ